เป็นพรรคเดียวที่พูดเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งเยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราต่อสู้เยอะไปหรือเปล่าเนาะนะครับ มันก็เลยทำให้ศาลท่านก็หยิบคำนั้นเนี่ยไปใช้ ซึ่งจนนาทีนี้เราก็ไม่เข้าใจนะว่าไอ้คำว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าประเด็นที่อาจารย์ยุทธพรมองไว้เนี่ยสำคัญยิ่งก็คือว่าถ้าความหมายนี้มันเคยมีคำนิยามหรือบริบทของมันที่เคยอธิบายข้อเท็จจริงไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจว่านั่นหมายถึงอะไร แต่แม้กระทั่งมีคำวินิจฉัยตัวเต็มออกมาแล้วนะครับ เราเองก็ยังสับสนอยู่ว่าตกลงมันหมายถึงอะไรนะครับ แต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่ากันไป ตกลงตามคิวใช่ไหมครับ หรือว่าเขาจะเร่งเราก่อน เมื่อกี้คุณช่อบอก
เข้าใจว่าทางกกตเองก็จะต้องทำตามคิวศาลเองก็ต้องตามคิวนะคิดว่าคงไม่สามารถข้ามคิวได้ยกเว้นว่ารู้สึกว่าการเซาะกร่อนบ่อนทำลายฉับพลันขึ้น
โอ้โห แต่ตอนคุณพิธานี่รอคิวนานเหลือเกินเรื่องหุ้นทั้งจริงๆที่ควรจะตัดสินได้เลยเนาะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง ซึ่งแน่นอนเราก็จำเป็นที่จะต้อง คือผมคิดว่ามันพูดลำบากนะครับ เวลาที่เราบอกว่าเราไม่สามารถหนีกระบวนการ ซึ่งเราก็รู้แก่ใจว่ามันอาจจะเป็นกระบวนการที่ไม่ได้ถูกต้องหรือชอบธรรมทั้งหมดนะครับ แต่เราก็พร้อมเดินเข้าสู่กระบวนการเหล่านั้น ในแง่ของการพิสูจน์หลักการที่สำคัญไปกว่านั้น ให้พี่น้องประชาชนเห็นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องข้อต่อสู้ในเรื่องการยุบพรรคการเมืองนะครับ ทีนี้ผมต้องแยกแบบนี้นะครับว่าในฐานะที่เวลาเราเรียนกฎหมายนะท่านอาจารย์ เวลาเราพูดถึงความเป็นนิติบุคคล มันก็จะมีประโยคหนึ่งที่บอกว่านิติบุคคลเนี่ยต้องรับผิดชอบนะครับกับผลการกระทำของนิติบุคคล นิติคำว่านิติบุคคลต้องรับผิดชอบก็หมายถึงว่ากรรมการต่างๆของนิติบุคคลเหล่านั้น เพราะว่าที่ต้องพูดแบบนี้ขึ้นมา มันก็มีคนที่โต้แย้งไงครับว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยไม่แปลกอะไรว่าถ้าพรรคทำผิดอะไร กรรมการบริหารก็ต้องรับผิดชอบ แต่ผมคิดว่ามันมีสองมุมที่ต้องยืนแล้วก็พูดกันให้ชัดนะครับ ว่าตกลงการกระทำนั้นเนี่ยเป็นการกระทำรายคน ซึ่ง กรรมการบริหารพรรคหรือแม้กระทั่งส่วนหนึ่งของพรรคส่วนใหญ่ของพรรคเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำเอาเข้าจริงผมไม่อยากลงรายละเอียดแต่เราก็รู้ว่าการกระทำของพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากสมาชิกคนเดียวเท่านั้นด้วยซ้ำแล้วก็เอาเหตุเหล่านี้ไปยุบพรรคการเมืองนั้น ซึ่งผมว่าอันนี้คือความไม่ชอบธรรมเป็นอย่างยิ่ง แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าพูดถึงว่ามันเป็นการกระทำของตัวบุคคล หรืออาจจะมีคณะบุคคลต้องรับผิดชอบบางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าสมาชิกของคณะบุคคลนั้นเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชอบไปทั้งหมด เขาเองอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่อันนี้ก็ผมก็ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าเวลาเราพูดถึงการยุบพรรคการเมืองเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ยุบแค่ตัวพรรคแต่มันนำมาซึ่งการตัดสิทธิ์นะครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคนที่ถูกกฎหมายหรือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขียนถึงไปด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอน
คือช่อแทรกให้นิดนึงนะคะว่าในต่างประเทศแม้จะมีโทษยุบพรรคแต่ไม่ได้ตัดสิทธิกรรมการบริหารนะคะ
นั่นเห็นไหมครับ
มีประเทศเดียวคือตุรกีซึ่งตัดแค่5 ปีหมายถึง1การเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเราคนไทยคนแรก
แล้ว
ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ก็เนี่ยครับแล้วก็มันจะพูดต่อว่าไอ้การตัดสิทธิ์เนี่ยคือผมไม่รู้จะอธิบายกับกฎหมายอย่างไรตอนนี้เนี่ยผมนี่มีปัญหากับโปรไฟล์ทวิตเตอร์ผมมากเลยผมเอาคำว่าศิษย์เก่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยออกไปปีกว่าแล้ว
แรงมากนะ
ผมไม่รู้จะ
สำหรับใครที่ไม่เข้าใจไปดูว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ประธานเป็นหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็ จริงๆก็คุ้นเคยกันทั้งนั้นเลยครับหลายท่านเนี่ยก็ผมก็เรียนกันมาตำราก็ยังวางไว้หัวโต๊ะนะครับที่เขียนว่า2475อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแต่ซีเรียสจริงๆนะครับซีเรียสจริงๆเพราะว่ามันตอบหลักแห่งความได้สัดส่วนยังไงอาจารย์ มันจะตอบหลัก burden in proof พยานหลักฐานเนี่ยอย่างไรมันตอบหลักดุลพินิจซึ่งดุลพินิจนั่นต้องสอดคล้องกับข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเนี่ยอย่างไรมันหมดปัญญาจริงๆนะครับเวลาที่นักกฎหมายจะต้องมาอธิบายเหล่านี้ท่านอาจารย์คณะนิติคนหนึ่งเนี่ยท่านถึงเขียนนะครับบอกว่า ไอ้เรื่องนี้ยุบพรรคหรือไอ้เรื่องตัดสินคดีของพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ต้องออกข้อสอบหรอกเพราะเด็กปีหนึ่งก็คิดได้ คำว่าคิดได้ไม่ได้หมายถึงว่าคิดได้ว่าจะต้องยุบนะครับก็คิดได้ว่าอย่าเรียกว่ากระบวนการโดยชอบเลยอย่าเรียกว่ากระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบเลยซึ่งผมคิดว่าประเด็นที่ต่อเนื่องจากคุณช่อก็คือว่าถ้าเห็นไหมครับว่าบางเคสตัดสิทธิ์10 ปีบางกรณีเดี๋ยวนี้ปัจจุบันซึ่งอาจจะมีข้อเท็จจริงในรายละเอียดที่แตกต่างตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตมันเป็นไปได้ยังไงครับในเรากำลังพูดถึงว่าเขาคือคนที่เป็น active citizen หรือคนที่มีส่วนร่วมประชาชนที่ตื่นรู้ทางการเมืองแต่กลับถูกสิทธิ์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตการมีสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้หมายถึงการมีสิทธิ์โดยอยากมีตำแหน่งแห่งที่นะครับแต่มันกำลังทำลายระบบประชาธิปไตยหรือเสรีประชาธิปไตยที่เรารู้สึกว่าบ้านเมืองเป็นของเราทุกคนเนี่ยอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นโดยการตีความขยายแอบได้ยินมาว่าถึงแม้ณัฐวุฒิจะเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารเนี่ยแต่เขามองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งมันตลกมากนะท่าน
ยินดีด้วยค่ะ
ก็จะเล่าให้คุณช่อฟังต่อว่าผมเนี่ยเคยพูดสัมภาษณ์บอกว่า รัฐธรรมนูญแก้ได้ทุกหมวด และเราก็รู้นะท่านอาจารย์ตอนปี 240เนี่ยทำไมจะแก้ไม่ได้อำนาจอธิปไตยเป็นของมาจากยังเถียงกันแทบตายว่าจะใช้คำไหน ท่านทราบไหมครับว่ามีนักร้องคนหนึ่งเนี่ยซึ่งตอนนี้แกก็กำลังรับคดีอยู่เนี่ยนะครับอักษรย่อสสราเนี่ย เอ๊ะเรามีคดีเยอะ
สอศาลาสอเสือวอแหวน
ไม่รู้ ประมาณเทือกๆนั้นนะครับมันสอเสือ
จอจาน
โอ้ยชักเยอะนะคุณจอชักหลายคนแล้วชักเสียวไปร้องว่าผมเนี่ยล้มล้างการปกครองนะครับ ผมได้มีคดีติดตัวอยู่ที่กกตนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจชีวิตผมเลยว่าการให้สัมภาษณ์ว่ารัฐธรรมนูญแก้ได้มันเคยแก้มาแล้วและมันก็ควรจะต้องแก้ได้ทุกหมวดนะครับขึ้นอยู่กับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นอยู่กับเจตจำนงของประชาชน ส่วนใหญ่ว่าอยากให้แก้หรือไม่อย่างไรเนี่ยกลับโดนร้องกกต.ว่าล้มล้างการปกครองนะครับแล้วก็เป็นคดีที่ค้างอยู่ฉะนั้นผมย้อนกลับมาในประเด็นเหล่านี้ครับว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณท่านอาจารย์ยุทธพรอาจจะไม่ได้ขยายความอีกประเด็นหนึ่งนะครับหรือคุณช่ออาจจะไม่ได้พูดถึงว่าตอนยุคพรรคไทยรักไทยเนี่ยมันมีการใช้คำอีกคำหนึ่งนะครับที่ใช้คำว่าเป็นการได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองโดยมิชอบเห็นไหมครับยิ่งตีความกันอีกว่าแบบไหนล่ะไอ้ล้มล้างการปกครองก็แบบหนึ่งไอ้ทุจริตการเลือกตั้งหรือทำให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นโดยไม่สุจริตเนี่ยก็แบบหนึ่ง
ถามนิดเดียวค่ะ รัฐประหารนี่ได้มาซึ่งการปกครองโดยไม่ชอบไหม
เนื่องจากศาลฎีกาท่านได้ตีความไว้ในปี 2496 ว่าได้มาซึ่งอำนาจรัฐถือเป็นรัฐาธิปัตย์
อันนี้คือชอบ ก็คือชอบแล้ว
เขาชอบเราไม่ชอบนะครับไอ้คำว่าโดยชอบเนี่ยคุณชอบพูดดีตอนแรกผมโน้ตไว้ ท่านว่าไอ้กระบวนการนิติบัญญัติเนี่ยมันมีกระบวนการนิติบัญญัติโดยไม่ชอบด้วยเหรอครับ ท่านนึกออกไหมศาลรัฐธรรมนูญเขียนว่าการยื่นแก้ไขกฎหมายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องกระทำโดยกระบวนการนิติบัญญัติแล้วใส่วงเล็บต่อท้ายไปเลยนะครับโดยชอบ เอ้าแล้วทุกวันนี้ยื่นกฎหมายเนี่ยไม่ชอบเหรอ ทุกวันนี้ที่ประชาชนส่งเสียงว่าเขาชื่อยื่นกฎหมายเนี่ยไม่ชอบเหรอทุกวันนี้ที่เราไปพูดในสภาไม่ชอบเหรอฉะนั้นเนี่ยจริงผม
ไม่ชอบ
ไม่เราอะชอบแต่เขา
ตอบให้ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะครับเขาไหนไม่ต้องขยายความกันอีกเขาก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะเขาเนี่ยเป็น gender ไม่ได้นอกจากว่าเป็นชายอย่างเดียวถ้าสลายความเป็น gender role เนี่ยต้องพูดถึงว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาเลยปัดตกเขาไม่ได้พวกเลยปัดตกพรบคำนำหน้านามพรรคก้าวไกลด้วยเหตุเนี้ยแต่ผมย้อนกลับมาแบบนี้ว่า จริงๆบรรทัดฐานที่ตัดสินไว้แบบนี้และทุกครั้งในรัฐธรรมนูญไม่ว่าคุณจะบอกว่ามีกี่ครั้งก็แล้วแต่เขียนชัดเจนว่าคุณไม่สามารถกระทำการได้มาซึ่งอำนาจรัฐเนี่ยเช่นการรัฐประหารได้เนี่ยมันจะกลายเป็นโดยชอบได้ยังไง พรรคอนาคตใหม่เราถึงคุยกันตอนนั้นนะครับว่าแต่ซึ่งเราเชื่อเรายังมั่นใจว่ามันไม่ต้องไม่เกิดอีกว่าถ้ารัฐประหารรอบหน้าเนี่ยไปเจอกันที่สภา แล้วผมมั่นใจนะคุณช่อตอบประโยคสุดท้าย สู้สำเร็จแน่นอนเพราะทุกวันนี้เนี่ยเดินในรัฐสภาใหม่เนี่ยยังหลงทางอยู่เลยก็มั่นใจว่าทหารเนี่ยจับเราไม่ได้ใน3วัน
โอเค
นะครับเราก็จะยึดอำนาจกลับมาโดยรัฐสภาได้พูดดีกันทีจริงนะแต่ ถ้าระบบการตรวจสอบถ่วงดุลมันเสีย ใช่ไหมครับแล้วอำนาจทั้ง3อำนาจเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีอำนาจที่4ที่5เนี่ยหรือไม่แต่อย่างน้อยที่สุดอำนาจนิติบัญญัติซึ่งเป็นอำนาจเดียวที่มาจากอำนาจโดยตรงของประชาชนเนี่ยยืนหยัดในกระบวนการนิติบัญญัติแล้วโต้กลับในกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบเนี่ยโอ้ดูดีขึ้นมาทีเดียวโดยชอบเนี่ย รัฐประหารต้องไม่ใช่การชอบธรรมที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไปและเห็นไหมครับว่าการรัฐประหารเนี่ยนำมาซึ่งการยุบพรรคการเมืองมากกว่าหลังรัฐประหารอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าผมมั่นใจว่าการยุบพรรคการเมืองเป็นจำนวนมากซึ่งมีการตีความหลายคำเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตจำนงของประชาชนแต่เป็นการเกิดขึ้นจากเจตจำนงในทางการเมืองที่ต้องการทำลายผู้ต่อสู้ทางการเมืองจุดยืนของเราไงครับถึงเป็นจุดยืนที่บอกว่าเราไม่ได้สนับสนุนและยืนยันว่าไม่สนับสนุนเด็ดขาดกับการยุบพรรคการเมืองใดๆแต่เรายืนบนหลักการที่บอกว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ยถ้ายุบก็ขอให้มันยุบโดยกระบวนการของพรรคการเมืองของเขาเองสรุปสุดท้ายนะครับผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารครับ
แต่เป็นรองหัวหน้า 70 70
เอา70ที่เดียวเหรอหรืออาจจะเป็น80นะครับแต่ว่าที่กำลังจะพูดแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อยืนยันว่า คืนเจตจำนงให้ประชาชนอีกครั้งในการช่วยกันคิดแล้วคำถามนี้น่าจะต้องเป็นคำถามหนึ่งนะครับที่โยนให้กับการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในแต่ละพื้นที่นะครับเวลาจะทำรัฐธรรมนูญว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการยุบพรรคซึ่งมันเขียนได้ทั้งสองแบบผมยังคิดว่าการเขียนน่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่ดีกว่าถ้าเขียนว่ามีการยุบพรรคได้ต่อเมื่อมีเหตุอะไรก็เป็นทางหนึ่งนะครับหรืออาจจะเขียนว่าต้องไม่มีการยุบพรรคเว้นแต่ก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งผมยังมั่นใจหรือยังค่อนข้างสนับสนุนว่าอาจจำเป็นต้องเขียนในระบบของประเทศไทยที่ใช้ระบบลายลักษณ์อักษรนะครับของกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสู้กันในสนามรัฐธรรมนูญที่เป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ผม ย้อนไปรัฐธรรมนูญ 2489 นิดนึงครับซึ่งพอไปอ่านดูโอ้ มันมีคำนี้อยู่เลยนะเขาใช้คำว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพบริบูรณ์ในหลายด้านนะครับและไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมสาธารณะไม่ว่าจะเป็นการตั้งสมาคมเนี่ยและการตั้งตอนนั้นเขาเรียกคณะพรรคการเมืองนะครับถือเป็นเสรีภาพบริบูรณ์ของบุคคลในการรวมตัวกันนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะแลกเปลี่ยนประเด็นที่สองก็คือว่าผมคิดว่าพรรคการเมืองด้วยกันเนี่ยครับ ที่คุณช่อย้ำหลายครั้งแล้วผมเองก็ย้ำหลายครั้งนะครับว่า คนที่เดินเข้าสู่พรรคการเมืองเนี่ยนั่นหมายถึงว่าคุณมีความเชื่อคุณมีเจตจำนงแบบหนึ่งคุณเชื่อในอุดมการณ์หรือคุณค่าหลักของพรรคเหล่านั้นและอุดมการณ์ของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดสนับสนุนประเด็นเรื่องของระบอบเสรีประชาธิปไตยเกือบทั้งหมดนะครับแน่นอนอาจจะมีเฉดสีที่แตกต่างกันบ้างแต่เป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ยคุณต้องช่วยกันยืนหยัด คุณต้องช่วยกันยืนหยัดแต่ถ้าคุณปล่อยผมไม่ได้หมายถึงว่าพรรคก้าวไกลด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเกิดเหตุบางอย่างกับพรรคภูมิใจไทยขึ้น แล้วพรรคก้าวไกลพูดพรรคเดียว น้ำหนักไม่มีครับแต่ถ้าทุกพรรคการเมืองช่วยกันยืนหยัดยืนยันสิว่านี่ไม่ได้อีกแล้วนะการกระทำของบุคคลเป็นความรับผิดชอบของตัวบุคคลการกระทำของพรรคถ้าคุณจะตีความก็ต้องตีความบนพื้นฐานข้อเท็จจริงหรือหลักการสมเหตุสมผลได้สัดส่วนเท่านั้นแบบนี้ระบบการเมืองมันจะเดินหน้าต่อได้แต่ก็ต้องเรียนว่าเขาเชื่อสถาบันการเมืองแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับเพราะว่า เราก็ไปเจอนักการเมืองหลายคนนะคุณช่อโอ้เขาย้ายมา11พรรคแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งโอ้โหมันน่าจะมีอาจารย์น่าจะให้พระปกเกล้าทำวิจัยสักเล็กน้อยนะว่าเขาย้ายอย่างไร11พรรคนะครับแต่ผมไม่โทษเขาเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเห็นไหมครับว่าการย้ายอย่างเช่นตอนที่พวกเราเนี่ยต้องจากพรรคอนาคตใหม่มาก้าวไกลเนี่ย โอ้โหมันเจ็บปวดนะครับสำหรับคนที่เลือกเดินเข้าสู่สนามการเมืองแล้วอยากมีพรรคที่ในสังกัดเนี่ยแค่พรรคเดียวมันก็เหมือนเราศรัทธาลิเวอร์พูลที่จะได้แชมป์พวกนี้ครับเราก็ไม่อยากเปลี่ยนสโมสรที่เชียร์เป็นต้นนะครับนั่นเป็นประเด็นที่2แต่ประเด็นที่3ที่มันสำคัญไปกว่านั้นครับผมว่าประเด็นที่3เนี่ยก็คือประเด็นที่ เราต้องไม่ปล่อยให้มีการใช้อำนาจที่ล้นเกิน จริงๆรอบนี้เนี่ยมีคนตั้งคำถามเยอะมากนะครับว่าแม้กระทั่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นซึ่งอันนี้เราไลฟ์สดใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อเพิ่งรู้ตายแล้วใส่วงเล็บใหญ่ๆไว้ก่อนด้วยความเคารพนะครับแล้วในฐานะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาก่อนด้วยนะครับต้องขอแบบวิพากษ์แบบนักวิชาการ ที่ใช้คำนี้ก็คือว่าถ้าเราเห็นว่ากระบวนการใดมีการใช้อำนาจที่ล้นเกิน ผมว่าเราต้องใช้ระบบการตรวจสอบอำนาจที่ล้นเกินแน่นอนครับมันอาจจะมีประเด็นจริยธรรมซึ่งเราถกเถียงกันมากนะครับเพราะว่าจริยธรรมซึ่งใช้เนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองอีกแบบหนึ่งที่เอามาตัดสินชีวิตคนแต่ว่ามันต้องมีกระบวนการตรวจสอบอื่นๆวันนี้มันมีช่องทางอยู่นะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเหตุโดยไม่ชอบธรรมอีกเนี่ยเราต้องไม่ปล่อยรอยนะครับหรือปล่อยจอยอันนี้เพื่อนสสบางคนบอกช่วงนี้ชิลปล่อยจอยไม่ใช่ ไม่ได้เขาไม่ทำงานนะครับแต่เขาบอกไม่กังวลเรื่องการยุบพรรคแต่ต้องไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่เช่นนั้นกลายเป็นว่าพอเรากำลังเดินหน้ามันก็ reset ใหม่แบบนี้ครับพอเรากำลังเดินหน้ามันก็ reset ใหม่แบบนี้เราก็ตั้งคำถามกันว่าประเทศไทยไปไม่ถึงไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สนามเดียวครับคุณช่อในการที่เราจะบอกว่าต้องพรรคการเมืองต้องยืนหยัดด้วยกันแต่มันอาจจะมี 2-3 สนามที่ต้องยืนหยัดไปด้วยกันในการที่จะไม่ให้เกิดการใช้อำนาจล้นเกินในการยุบพรรคการเมืองที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตจำนงประชาชนแต่ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองครับ
อาจารย์เสริม